ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูข้าวอบธัญพืช เมนูนี้คุณแม่เจชอบทำให้ทานตอนเด็กๆค่ะ บอกได้เลยว่าสารอาหารและประโยชน์ครบถ้วนมาก ถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมวัตถุดิบแล้วไปลงมือทำตามเจกันได้เลย ขั้นตอนแรก เตรียมครกใส่พริกไทยขาวลงไป แล้วโขลกให้พริกไทยแหลกค่ะ โขลกไปเรื่อยๆ เมื่อแหลกดีก็ใส่รากผักชีตามลงไป จากนั้นก็โขลกให้แหลกดีค่ะ โขลกไปเรื่อยๆ พอได้ที่ก็ใส่กระเทียมตามลงไปเลย โขลกให้กระเทียมแหลกดีค่ะ ครบแล้ว3เกลอของเรา ต่อไปก็ตั้งกระทะ เทน้ำมันสำหรับทอดลงไป นำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปทอด ทอดให้สุกและมีสีเหลืองเอาให้น่าทานเลยนะ เมื่อทอดได้ที่ก็นำขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ มาขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป ตามด้วยสามเกลอที่เราได้ตำเตรียมไว้แล้ว ผัดไปเรื่อยๆให้ส่งกลิ่นหอมน่าทาน จากนั้นก็ใส่ข้าวกล้องลงไปค่ะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย แล้วผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ กลิ่นหอมมากชวนหิวเลย จากนั้นก็ตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป น้ำเริ่มเดือดก็ใส่ถั่วแดง จากนั้นก็คนให้ถั่วแดงสุก เมื่อถั่วแดงเริ่มสุกก็ยกลงนำไปพักไว้ก่อนค่ะ เตรียมหม้อหุงข้าวใส่ข้าวที่เราผัดเอาไว้แล้วลงไป จากนั้นก็เทน้ำสต๊อก ปิดฝาแล้วก็หุงข้าวค่ะ ปล่อยให้หุงไปจนกว่าข้าวจะสุกดี เมื่อข้าวสุกดีแล้วก็เปิดฝาออก บอกได้เลยว่ากลิ่นหอมมาก ข้าวสวยก็เรียงเม็ดน่าทานทีเดียวค่ะ จากนั้นก็ใส่ถั่วแดงที่เราต้มเตรียมไว้ ตามด้วยเม็ดแปะก๊วย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ตามด้วยผักสามสี ปิดฝานึ่งต่อ 10 นาที จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เจบอกได้เลยว่าสีสันน่าทานมาก เมื่อคนจนทุกอย่างได้ที่ก็ตักไปใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เมนูข้าวอบธัญพืชกลิ่นหอมมาก ทำตามก็ง่ายมากเช่นกันค่ะ ยังไงก็ลองไปทำตามเจดูได้นะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ